สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้ตะลอนทัวร์พาเที่ยว ห้วยตึงเฒ่า ฟาร์มแกะเจียงใหม่เจ้า แวะมาแอ่วกันนะเจ้า ม่วนขนาดเลยเจ้า ป้าแบมแว้นแว้นรถไปนะเจ้า ประมาณซาวกว่าโล ถึงฟาร์มแกะนะเจ้า ม่วนขนาดนะเจ้า แวะมาแอ่วเน้อ พี่น้อง เอฟ ซี นักขนาดเลยเจ้า แวะมาดูกันนะเจ้า มาให้อาหารนะเจ้า อาหารแกะนะเจ้า แกะคุ้นขนาดเลยเจ้า ธรรมชาติวิวพันล้านนะเจ้า แวะมากันเด้อ บ่ไกลนะเจ้า บ่ไกลนะคะ มาตังเจ็ดร้อยปีนะเจ้า สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเนาะ มาตังสายแม่ริมนะเจ้า ธรรมชาติล้วนๆนะเจ้า บรรยากาศดีงาม อากาศเย็นร่มรื่นนะเจ้า ฝนตกปล่อยๆก็แว้นๆไปแอ่วกันนะเจ้า ม่วนขนาดนะเจ้า ปาละอ่อนมาเนาะ มาให้อาหารแกะกันนะเจ้า
อืมไกลๆเลยนะ
มาถ่ายรูปชมวิวกันนะเจ้า กลางหุบเขาดอยสุเทพนะเจ้า ม่วนแต๊ๆเจ้า เอาบรรยากาศ เอาภาพบรรยายกันแล้วกันนะเจ้า ว่าม่วนขนาดไหนนะเจ้า แวะมาเน้อ สุดยอดเลยนะเจ้า แล้วตามแต่อัธยาศัยนะเจ้า จะอยู่มุมไหนก็งามกู้มุมเลยนะเจ้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวตัวนะเจ้า ตอนนี้ก็ปาแอ่วนะเจ้า ปาแอ่ว ม่วนๆเจ้า ค่าบัตรเข้านี่ซาวบาทต่อคนนะเจ้า ค่าบัตรเข้ามาซาวบาทกับรถเครื่องเนาะ ขี่แว้นๆมา กินลมชมวิวนะเจ้า มาถ่ายรูปให้ เอฟ ซี พอนะเจ้า เผื่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นมาจากต่างจังหวัดก็อยู่ในเชียงใหม่ก็จะได้มาแวะแอ่วเนาะ งามขนาดเลยนะเจ้า ให้อาหารก็ถุงละซาวบาทนะเจ้า มาช่วยน้องๆเลี้ยงน้องแกะกันนะเจ้า อาหารถุงซาวบาท ถ้าเป็นใบไม้ที่เพิ่นเอาให้กินนะคะ ก็มัดละสิบบาทนะเจ้า ก็ว่าจะขึ้นไปบนยอดหอคอยก็กังหันลมนั่นนะเจ้า ก็มีใส่โคเวอร์ชูเนาะ ถุงเท้าคลุมรองเท้าเฮานะเจ้า ใส่ขึ้นไปจนบนยอดปูนที่สีขาวๆของกังหันนั่นนะเจ้า ก็กู้ละสิบบาทนะเจ้า ช่วยอุดหนุนกันนะเจ้า น้องแกะน่าฮักนะเจ้า ระวังน้องแกะกระโดดใส่นะ ตัวใหญ่ขนาดนะเจ้า ถ้ากำอันใบไม้ที่เปิ้นให้กินเป็นอาหารนะนะเจ้า หญ้าก็ว่าได้นะเจ้า สีเขียวๆจะกระโดดใส่เลยนะเจ้า อาหารก็เทเป็นตี้เป็นตี้ลุ่มกันเป็นหมู่เลยนะเจ้า มาชมกันนะเจ้า ม่วนขนาดเลยเจ้า แวะมาเน้อฟาร์มแกะนะคะ ห้วยตึงเฒ่า เที่ยวฟาร์มแกะกันจ้า น่ารักมากเลยนะ คนเยอะมากเลยนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่ ป้าแบมตะลอนทัวร์พาเที่ยวนะคะ มาเลยจ้า ฟาร์มแกะนะคะ ฟาร์มแกะนะคะ ฟาร์มแกะ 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 ห้วยตึงเฒ่า นะคะ ดูฟาร์มแกะ น้องๆแกะนะคะ น่ารักจังเลยนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะน้องๆ ฟาร์มแกะค่ะฟาร์มแกะ ห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่ แวะมานะคะน้องๆน่ารักมาก กินอะไรกันคะ ฟาร์มแกะ ห้วยตึงเฒ่านะ ตะลอนทัวร์ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวพาตะลอนทัวร์ฟาร์มแกะ ห้วยตึงเฒ่า มาเที่ยวกันนะคะ สนุกมากเลย มีความสุขมากเลยนะคะแวะมานะคะ คนเยอะเหมือนกันนะ แกะโดด น่ารัก กินอะไรคะเนี่ยตัวเล็ก อ๋ออยากกินหญ้า กินหญ้าไปเลย ห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่ สวยมากเลยนะคะ ตาม
ดิวดิว
ไปเลยค่ะ
ดิวนี่ดิว
ตามไปเลย โอ้ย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 เสียงดัง น่ากลัวเลย เสียงดังน่ากลัวเลย โอ้กระโดดใส่ ข้างบนเลย
ปีสองปีเนี่ยสองมากสองปีแล้วเนี่ย
Hello, how are you?
สวัสดีค่ะลูก เรามาถ่ายรูปด้วยกันก่อนได้ไหม ถ่ายรูปกับหนูหน่อยได้ไหม หนูอยู่เฉยเลยอ่ะ หนูกินอะไรป่ะ ฮะ สวัสดีจุ๊บจุ๊บกัน สวัสดีจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บเออ เอาจุ๊บจุ๊บกันกันแล้วจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเออเก่ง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 หนูจะกินอะไร เอาอาหารไหม เอาอาหารไหมคะ หนูจะเอาอาหารไหมลูก เดี๋ยวแม่ซื้ออาหารให้ลูก กินลูกแบ่งกันกินเออดีแล้วลูกแบ่งกันกิน
มันหิวขนาดกำเนาะ
อ่าเปิ้ลหูกำ กอดเปิ้ลกอดเปิ้ลหอมแก้มกำบิดหน้ามาหอมแก้มเออจ้างนี่เห็นเนาะ
ลูกกันเป็นลูกกัน
เอาลูกกัน เอาลูกเอาแฮมสองถุง
ค่ะเอาสองถุงนะคะ
เอาแฮมสองถุงลูก
เจ้า
สองถุง
เอาเอาอย่างค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย
เนี่ยเอาสู่เปิ้ลกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ เอามัดนะคะ เอามัดเดียวค่ะมัดอะไรจ้ะ
แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน แบ่งกันกินเนอะ ต้องไปเตี้ยก่ะ ต้องไปเตี้ย แบ่งกันกินเดี๋ยวมานี่ก่อนลูกมามานี่ก่อน เอาอีกสองถุงใส่ให้เปิ้ลนะลูกกันกินไอ้ตัวน้อยมันได้กินแล้วฮะตัวน้อยมันได้กินแล้วลูก
ค่ะอาลูกอ๋อ แป๊บแล้วปุ๊บแป๊บแล้วลูก
ไปไปไป
แป๊บแล้ว
เอาขยายกว้างๆตรงอื่นนะลูกเอาจนนะเอาขยายตั้งปุ้นไปเออไปขยายตั้งปุ้นไป
อ่ะอ่ะ มาตั้งมาตั้งแม่บอก มาตั้งแม่มาตั้งแม่เร็วเร็วเร็ว
ไปขยายตั้งปุ้นลูกไป แบ่งกันปุ้นไป
มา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 ทางนี้ลูก
ไปตั้งปุ้นลูกไปแบ่งกันหลายๆตี้
มามามาแล้ว
แบ่งกันหลายๆตี้ลูกกว้างๆเออนะลูกกันจุ่มตี้เดียว ในกรงนี่เฮ้ยตัวน้อยตัวลูก เออ ปัน
อ่า
เออ เจ้า น่าตัวนี้ไม่ได้กินลูกนะแม่มันเออแม่มันว่ะ <laughs> หมดละ
แล้ว
ขอบคุณเจ้า
เจ้าขอบคุณนะคะ
คนนักตึงวันเนาะ
เจ้า
อ่ากินอาหารเม็ดชอบอาหารเม็ด
แม่นแม่นชอบกินอาหารเม็ดค่ะ
อ๋อ เจ้า
อาหารยาก
<laughs>
ขอบคุณเจ้านะเจ้าป้ายาย่าป้ายาย่า
เจ้าเป็นอย่างเจ้า